สวัสดีค่ะกลับมาอัปเดตชีวิตน้ำหวานที่อเมริกานะคะ น้ำหวานเอามาเล่าให้ฟังเพราะอะไร เอามาเตือนใจพ่อแม่พี่น้องเราไปด้วยนะคะว่าอยู่ที่ไหนในโลกตอนนี้ก็โดนผลกระทบกับ ชีวิตเต็มๆนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะออกจากบ้านหรือ งานหรือเงินอะไรหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้ปฏิเสธกันไม่ได้เลย ก็เลยเอามาอัปเดตให้ฟังนะคะ ว่าน้ำหวานอยู่ที่อเมริกาเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ที่อเมริกาคนติดเชื้อทะลุมากนะคะ แต่สิ่งที่มาพร้อมกับไวรัสก็คือคนตกงานไปนะคะ 20 กว่าล้านคนนะคะ ตอนนี้ น้ำหวานรู้สึกสงสารนะคะ เพราะว่า นะคะ คนป่วยก็ป่วย หมอก็ทำงานหนักนะคะ และคนก็ยังมาตกงานนะคะ บางคนเสียเงินกับกิจการที่เพิ่งเปิดใหม่ อะไรหลายๆอย่างนะคะ พวกร้านอาหารผับบาร์นะคะ ตอนนี้ก็คงเครียดกันไปทั่วหน้านะคะ บางครั้งนะคะ ด้วยเรานะคะ เราอยู่บนโลกใบนี้ หลายคนเขาก็คิดวิธีการนะคะ วัคซีนเนาะ เห็นข่าวกันไหมคะว่ามีหลายประเทศที่คิดวัคซีนกันแล้ว ที่อเมริกานะคะ เขาก็คิด แต่นะคะ น้ำหวานนะแอบสงสัยว่า ผลประโยชน์กับวัคซีนครั้งนี้ เราต้องจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะคะ มีหลายๆคนเขาก็สงสัยแบบน้ำหวานนะคะ แต่เพื่อบางคนเขาบอกนะคะว่า มันเป็นเชื้อโรคที่เขาฉีดไว้ในตัวเรา มันเป็นเอาเชื้อโรคไว้กันเชื้อโรคจริงไหมคะ ให้หมอมาตอบด้วยนะคะ เพราะมีหลายสำนักงานข่าวนะคะ บางช่องเขาก็ออกมาบอกนะคะว่าไวรัสบางตัวไม่มีวัคซีนนะคะ ที่เช่นนะคะ HIV นะคะ ใครดูข่าวก็จะรู้เนาะว่ามันกี่ปีมาแล้วเนี่ยค่ะ มันก็ยังไม่มีวัคซีนนะคะ ไวรัส ตัวนี้มันก็อยู่คู่กับคนมนุษย์โลกมานานแล้ว แต่พอไวรัส โคโรนามันมา เขารัฐให้เร็วที่สุด บางครั้งนะคะ บางคนเอามาฉีดให้เราเลย เราไม่ใช่หนูทดลองนะคะ บางคนเขายินดีที่จะรับอะไรก็ไม่รู้ที่หมอบอกว่าปลอดภัยนะ ทำไมหมอไม่ฉีดให้หมอก่อนล่ะ ก็ดูก่อนสิว่ามันปลอดภัยสำหรับหมอไหม บางคนเขาคิดแค่อยากจะหาย เขามองถึงความหวังนะคะ แต่บางครั้งนะคะ มันเป็น เคมีที่ยังทดลองอยู่ หลายๆคนนะคะ คนหลายๆกลุ่มเขาก็มีอาการกังวลและกลัวนะคะ ที่เขาจะมาฉีดให้เรามันคืออะไร อ๋อ ที่นี่มีข่าวเยอะมากนะคะ ที่เป็นประมาณนี้ก็คือแบบ ก็ยังมีสับสนนะคะ ทั้งคนจะตกงาน วัคซีนใหม่จะมา ทั้งโอ้โหมันเยอะมากนะคะ คนกลัวอดตายนะคะ บางคนบางที่ เห็นบางคนเขาทำคลิปนะคะว่า อาหารสดที่อเมริกาขาดแคลน ที่มันขาดแคลนไม่ใช่เพราะมันไม่มีนะคะ คนไม่ไปทำงานค่ะ น้องหวานเอามาเล่าให้ฟัง คนกลัวติดไวรัสแล้วก็ไม่ไปทำงาน รัฐบาลจ้างให้อยู่บ้านแพงกว่าไปทำงานนะคะ เขาก็ไม่ไปค่ะ พอเขาไม่ไปเนื้อหมูไก่มันก็ขาดตลาด เพราะไม่มีคนไปฆ่าไปส่งมาให้เราบริโภครถ ขนสินค้าไม่ทำงานเลยเขากลัวไวรัสก็ทำให้ ไม่มีอาหารกินก็คืออาหารแพงขึ้นนะคะ ตอนนี้ ราคาอาหารก็ราคาอาหารเนื้อสัตว์ก็เพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่มีใครอยากไปทำงานค่ะ เขากลัวไวรัสมันเป็นผลกระทบที่เป็น เหมือนโดมิโนนะคะ กระทบไปทุกสิ่งอย่าง คนก็ไม่อยากไปทำงานรัฐบาลจ่ายเงินให้อยู่บ้านก็อยู่ตลอดก็ไม่อยากออกจากบ้าน ตอนนี้ใครจะเปิดกิจการก็กังวลว่า คนจะไม่กลับมาทำงานนะคะ หาคนงานยากขึ้น มีที่นี่มีสารพัดเลยนะคะ มีอะไรที่แบบว่าให้เราได้ตื่นเต้นตลอดเลยนะคะ คนนะคะ มนุษย์ก็คิดแตกต่างกันที่อเมริกาเขาบอกเลยนะคะว่า ประธานาธิบดีเขาเป็นคนบอกนะคะว่า โห เมืองจีนโกหกทำให้คนทั่วโลกตายยอมไม่ได้ คือรู้สึกว่าเหมือนหานะคะ ถ้าใครเคยดูหนังเรื่อง Outbreak นะคะ เราต้องหาต้นตอที่มาของไวรัสให้เจอนะคะ เพื่อเอามารักษา เพราะตัวแม่นะคะไวรัสมันมาจากไหนครั้งแรก เขาต้องหาให้เจอ แต่ทางอเมริกานะคะ ถ้าใครดูข่าวอยู่ก็คงจะรู้ ทางอเมริกาขอต้น กำเนิดไวรัสคนแรกที่ติดแล้วสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค ทางประเทศจีนไม่มีให้เลยนะคะ ไม่มีเลยนะคะไอ้ครั้งแรกเขาทำลายหลักฐานเขาเก็บข้อมูลไว้ มันหายไปหมดแล้วค่ะ ก็คือ คนก็ต้องมานั่งคิดค้นต่อไปว่าไอ้ยาตัวไหนจะเอาใช้ได้จริงไม่จริงก็ลองกันไปนะคะ หมอก็เหนื่อยกันลองกันไปเรื่อยๆหวานเตรียมพร้อมรับมือเสมอนะคะ เพราะว่าเราอยู่ไกลบ้านเนาะเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นน้องหวานจะทำยังไงน้องหวานวางแผนยังไงอะไรต่อไปไหมในอนาคตน้องหวานก็วางแผนนะคะ บางคน ลืมไปนะคะว่าเราก็ยังมี สัญชาติไทยเราสามารถกลับบ้านเราได้ทุกเมื่อนะคะ คนไทยหลายคนไม่ต้องกังวลนะคะหนึ่งเรามีความโชคดีที่เรามีแผ่นดินอีกแผ่นหนึ่งที่เราจะต้องกลับไปได้นะคะ ฝากไว้เป็นกำลังใจของคนไกลบ้านทุกคนนะคะ ไม่ว่าเรายากลำบากเราสู้ ใครจะว่าใครจะ ทำให้เราท้อแท้หมดกำลังใจช่วงนี้นะคะ มีในคำที่แบบว่าถ้าเราทำไม่ได้ก็ไปตายซะ คำพูดพวกนี้นะคะ บางคนเขาจิตใจอ่อนแอนะคะ มันทำให้เขาเจ็บปวด น้ำหวานคนหนึ่งรู้สึกว่า ถ้าเราทำไม่ได้ วันนี้พรุ่งนี้เราจะทำให้ได้ น้ำหวานไม่เคยคิดนะคะ ว่าทำไม่ได้ก็ไปตายซะไม่นะคะ น้ำหวานไม่ไปตายนะคะ เกิดมาทั้งทีสำนึกถึงความ มีพลังของเราที่อยู่ข้างในนะคะ ทุกคนมีพลังที่อยู่ข้างใน ทุกคนมีความน่าชื่นชมที่อยู่ข้างในนะคะ ขุดออกมาค่ะ ขุดออกมาต่อสู้กับ สถานการณ์ที่โหดร้ายตอนนี้เราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ อย่ามาบอกน้ำหวานไปตายนะคะ น้ำหวานไม่ไปค่ะ น้ำหวานสู้ค่ะ และขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ไปด้วยกันนะคะ เกิดมาทั้งทีสู้กันสักตั้งหนึ่งนะคะ กับชีวิตที่เราจะเริ่มต้นใหม่นะคะ ขอขอบคุณกำลังแรงใจนะคะ ที่มาติดตามสู้ไปนะคะ ใครล้ม เจ็บแล้วเราต้องลุกขึ้นมาให้ได้นะคะ เราลุกเราเดินไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ